เรื่องของการเมารถเมาเรือเนี่ยครับมันเกิดจากหลักการเดียวกันไหมครับอาทิเช่นแบบว่าขึ้นไปนั่งรถแล้วเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็เลยน้ำในหูแกว่งไกวไปมาไม่เท่ากันเลยมึน
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทราบก่อนว่าปกติเนี่ยระบบการทรงตัวของร่างกายเนี่ยนะครับมันอาศัยอวัยวะอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือตานะครับอันที่สองก็คือระบบประสาทเกี่ยวกับข้อต่อ
ครับ
อันที่สามก็คืออวัยวะรับการทรงตัวในหูชั้นใน
อืม ครับ
และจากสามอวัยวะนี้ก็จะมีการประเมินนะครับประมวลผลสัญญาณที่เข้ามาแล้วก็ส่งไปสู่ ก้านสมองแล้วก็สมองเพื่อประมวลผล
อืม
เพราะงั้นปัญหาก็คือว่าคนที่เกิดอาการเวียนศีรษะ ขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยไม่สามารถจะควบคุมได้ก็แสดงว่ามันมีการ หมายถึงว่าผิดพลาดในการส่งสัญญาณขึ้นไปก็คืออวัยวะรับการทรงตัวสองข้างเนี่ยอาจจะไม่สมดุลกัน
ผิดพลาด ครับ
คราวนี้ถามว่าทำไมคนปกติเนี่ยก็ไปขึ้นรถขึ้นเรือเหมือนกันทำไมเขาไม่เป็น
อืม
จริงๆแล้วมันมีการกระตุ้นระบบประสาททรงตัวเหมือนกับคนที่เป็นแต่ว่าระบบเขามีการปรับตัวได้
อืม
ถึงไม่เมารถเมาเรือแต่ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเมารถเมาเรือนั้นก็มีสิ่งกระตุ้นเข้าไปเหมือนกับคนที่ไม่เมาแต่ว่าเขาไม่สามารถจะปรับตัวได้
ครับ
เพราะว่าระบบประสาทสมองเนี่ยก็จะมีการประเมินผลว่ามีการไม่สมดุลเกิดขึ้นแล้วก็จะมี สัญญาณลงมาให้ร่างกายปรับตัวได้เพราะงั้นพวกที่เมารถเมาเรือก็คือเขาไม่สามารถปรับตัวได้
ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องของน้ำในหูเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของน้ำที่มันมากผิดปกติแล้วไปทำให้การรับรู้ของระบบประสาทสัญญาณเนี่ยผิดปกติไป
ครับ
เพราะงั้นในแง่ของพยาธิสรีรวิทยาเนี่ยอาจจะคล้ายกัน
อืม
แต่ว่าต้นเหตุเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะต้นเหตุของน้ำในหูเนี่ยเกิดจากน้ำที่มีปริมาณมากแต่ต้นเหตุของการเมารถเมาเรือมันก็คือการกระตุ้นจากการเคลื่อนที่โคลงเคงนะครับ
ครับ อืม คุณหมอบอกมาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในวัยที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้นไปแล้วอย่างที่บอกนะฮะ หลายๆโรคที่เราคุยกันมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับวัยทั้งนั้นเลย เป็นอันว่าเรื่องของวัยเนี่ยเราคงช่วยอะไรไม่ได้ถ้ามันเป็นสาเหตุนะครับเพราะเรายังมีชีวิตต่อไปก็คงจะต้องเดินหน้ากันต่อไปตามวัยแต่มันมีสาเหตุอื่นๆที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเพื่อลดความเสี่ยงของการเป็นโรคนี้ยังไงบ้างไหมครับจะได้บอกคุณผู้ชมเราหน่อยดีครับ
คือเนื่องจากที่ผมเรียนให้ทราบว่าอาการเวียนศีรษะเนี่ยนะครับแล้วก็อาการของหูไม่ได้ยินหรือเสียงดังในหูเนี่ยมันเกิดจากหลายสาเหตุถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงจะตอบยากนิดนึงว่าเราจะป้องกันยังไงนะครับ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพยาธิสภาพของอาการเวียนศีรษะหูอื้อนะครับหรือเสียงดังในหูเนี่ย เราคิดว่ามันเกิดจากเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะทรงตัวน้อยลง นะครับก็ทำให้มีอาการเวียนศีรษะเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเกี่ยวกับการได้ยินน้อยลงก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของหูอื้อและเสียงดังในหูเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันก็คือเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือด
อืม
เช่นถ้าคนที่เป็นเบาหวานไขมันความดันพวกนี้มีโอกาสที่เส้นเลือดตีบง่ายถูกไหมครับ
ครับ
นะถ้าเผื่อผู้ป่วยดีที่สุดคือป้องกันไม่ให้เป็นโรคนี้หรือถ้าเป็นอยู่ก็ต้องคุมให้ดีเพราะถ้าคุมไม่ดีเส้นเลือดตีบเลือดไปเลี้ยง
อืม อืม
อวัยวะทั้งสองอย่างเนี่ยไม่พอก็อาจจะมีปัญหา
อืม
นะครับ อันที่สองก็คือสาเหตุอื่นที่ทำให้เส้นเลือดตีบก็เช่นความเครียด
ครับ
นะครับก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงความเครียดหลีกเลี่ยงเรื่องของสูบบุหรี่เพราะเราทราบว่าบุหรี่มีสารนิโคติน นะครับพวกนี้นอกจากเสี่ยงต่อโรคเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดแล้วก็อาจจะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะทรงตัวและอวัยวะเกี่ยวกับการได้ยินน้อยลง นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเพราะคาเฟอีนเราทราบดีก็มีฤทธิ์ทำให้เส้นเลือดตีบเหมือนกันเช่น
ครับ
ชากาแฟนะครับหรือน้ำอัดลมที่มีคาเฟอีน
คาเฟอีนผสมอยู่
ถูกไหมครับก็รวมทั้งแอลกอฮอล์ด้วยนะครับเพราะแอลกอฮอล์เนี่ยมันมักจะเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
ความเสื่อมนะครับของร่างกาย นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็อาจจะเป็นแนวทางง่ายๆในการที่จะป้องกันนอกจากนี้ก็หลักการรักษาสุขภาพทั่วไปทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าบางคนอย่างเช่นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับการอดหลับอดนอนเนี่ยก็อาจจะกระตุ้นทำให้มีอาการเรื่องของเวียนศีรษะมากขึ้นแล้วก็หมั่นออกกำลังกายให้สม่ำเสมอเพราะการออกกำลังกายเนี่ยก็อาจจะช่วยเพิ่มเลือดนะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆรวมทั้งอวัยวะเกี่ยวกับการทรงตัวและอวัยวะเกี่ยวกับการได้ยิน
ครับโอ้คุณผู้ชม Money Channel บอกว่าเท่าที่ฟังมาฉันมีความเสี่ยงทั้งนั้นเลยกาแฟก็ดื่มดูหุ้นอยู่ทุกวันแบบนี้เครียดก็เครียดนั่งเฝ้าว่ากองทุนจะขึ้นจะลงโอ้ตายแล้วมีความเสี่ยงสูงมากทีเดียว
ครับ
นะครับแล้ววิธีการรักษากันบ้างดีกว่าถ้าอย่างนั้นเราจะรักษาโรคนี้ยังไงมันเป็นแล้ว
อือฮึ
หายขาดได้ไหมหรือว่าเมื่อมันเข้ามาสู่ชีวิตเราแล้วเราจะต้องมันจะอยู่กับเราตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้คงหมายถึงโรคน้ำในหูไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
โรคน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างที่ผมทราบฮะสาเหตุเนี่ยเราเป็นแค่การคาดเดา นะครับว่าผลมันเกิดจากน้ำที่มันมีปริมาณมากขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วเรายังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะครับเพราะงั้นพวกนี้มักจะไม่หายขาด
อืม
นะครับเพราะว่าโรคไหนที่เราไม่รู้สาเหตุก็อาจจะต้องอยู่กับเรา
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะว่ารักษาไม่หายขาดคราวนี้สิ่งสำคัญก็คือของผู้ป่วยก็คือว่าหนึ่งก็คือ